เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ปัญหาเรื่องการเงินใกล้จะคลี่คลายลงแล้ว ช่วงนี้คุณสามารถใช้เงินได้อย่างสบาย เรื่องของการงานหลุดพ้นเคราะห์กรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรัก อะไรก็ยอมก็ยอมกันไป เพราะความรักที่มั่นคง ส่วนคนโสดไม่ต้องรอนาน เพราะเรดาร์ความรักเริ่มเข้ามาแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ตอนนี้การเงินของคุณมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ และมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เรื่องของการงานก่อนหน้านี้ วิ่งเต้นเยอะแยะมากมาย เกิดสิ่งดีๆตามที่ต้องการตอนนี้สุขสมหวังดังใจแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีแนวโน้มจะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป ส่วนคนโสดช่วงนี้ถูกโฉลกกับความโสดอยู่คนเดียวไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้เหนื่อยบ้างเพราะงานเยอะ แต่สุดท้ายคุณสามารถผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักช่วงนี้มีเรื่องจุกจิกกวนใจบ่อยครั้งลองพูดคุยกันด้วยเหตุผลและเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดถ้าตอนนี้ทำอะไรกับคนรู้จักกับใครสักคน คุณอาจจะมีโอกาสสานสัมพันธ์ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน การเงินของคุณ ตอนนี้กำลังจะไปได้สวยได้รับเงินก้อนโตในไม่ช้า เรื่องของการงานหมดพลังไปกับการทำงานมากพอสมควร แต่คุณจะเหนื่อยไม่นาน แล้วก็จะสบาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้น ส่วนคนโสดยังโสดต่อไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้แม้ว่าโชคลาภจะไม่โดดเด่นแต่ยังอุ่นใจเพราะมีเงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ เรื่องของการงานหลุดพ้นจากความเหน็ดเหนื่อยที่แสนสาหัสตอนนี้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักที เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นช่วงเวลาที่ดี คุณอาจจะมองข้ามความรักไป ส่วนคนโสดได้เจอสิ่งที่ดีในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์มีความปังมาเยือน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้มีรายรับเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณปวดหลังปวดไหล่ปวดบ่าเพราะว่างานหนัก เหนื่อยก็พักแล้วลุกขึ้นมาทำต่อ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักประคับประคองความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ส่วนคนโสดแพ้ทางคนที่ดี คนที่ใจดีคุณจะได้ครอบครองคนที่ดีอีกด้วย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมองเห็นช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น จนทำให้มีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีในอนาคต เรื่องของการงานดวงการงานของคุณดีที่สุดมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีทุกวันนี้ ยังรักกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดจะได้มีเรื่องที่น่ายินดีในเร็ววันนี้ หัวใจของคุณพองโตอย่างแน่นอน ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ